เอาเบิ่ง ปล่อยแนวใด เอา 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 ตาย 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 เอา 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 ตาย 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 เอา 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 ลงน้ำดิลูก ลงน้ำดิ เอา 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 ชี้ ชี้มา เอา ชี้ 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 เอา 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 ตายบัดนี้ เอา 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 เอา
อยู่บ่ครับ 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 อยู่ อยู่ครับ สุดยอดบ่ครับ ยกมือนะครับ ยกโป้นะครับ อู้ คักคักคัก
พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าออนซอนดิน ออนซอนหญ้า ออนซอนน้ำ ออนซอนปลา ออนซอนฟ้อน ออนซอนแอน ออนซอนพิณ ออนซอนแคน กลอนผญาค่าล้ำ ลำเรื่องต่อกลอนซะแล้วครับ มื้อนี้นำพาพี่น้องครับเข้าสู่บรรยากาศครับ ช่องส่อยเอก ชาแนลนะครับ มื้อนี้บรรยากาศดีๆ พาพี่น้องนะครับ มายามจั่นอีกเหมือนเดิมและก็เช่นเคยครับผมพี่น้องครับ
ยามจั่นอีกครับพี่น้องครับ หมานบ่น้อมื้อนี้น้อ บ่แม่นจั่นลั่นเอาซื่อๆ น้อ เบิ่ง พิสูจน์เบิ่งก่อนดู พิสูจน์เบิ่งก่อนดู มีหยังอยู่บ่ ว่ามัน อุ้ย ได้การครับพี่น้องครับ <laughs> ได้การ ได้การครับพี่น้องครับ โอชิ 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 มาเบิ่งอันนี้ โอชิ โอ้ ครับพี่น้องครับ จอบมาหลายมื้อแล้วครับ จอบมาหลายมื้อแล้ว โอชิมาเอาปลา โอชิ พาน้องเอาปลาไว้ พาน้องเอาปลา พี่น้องครับ สุดยอดเลยครับวันนี้ครับ หลังจากที่จอบมาหลายมื้อแล้วครับ หลายฟ้าหลายปี สักวันต้องเป็นของเราครับ แจ๋วเลยครับ มาเบิ่งลูก มาเบิ่ง ไอชิ ไอชิอยู่ไส แจ๋วเลยครับ แจ๋วเลย บักหล้า มาไสลูก มาเบิ่งนี่ บักหล้าเบิ่งอิหยังนี่ ก้มเบิ่งหั่น
อ้าว ปลาคู่ถือ
โอ้ อิหยังเกาะ ปลาหยังลูกนั่น
ปลาข่อ
แม่นอยู่บ่
แม่น
พ่อจอบมาหลายมื้อแล้วลูก
บ่ คือจอบมาหลายมื้อ
จอบมาหลายมื้อตั๊ว พ่อมายามมื้อใดก็มีจั่นลั่นซื่อๆ ครับ มื้อนี้ของแท้ลูก ยกโป้เบิ่งดูลูก สุดยอด ยกโป้แถมก้อยลูก ยกโป้แถมก้อย <laughs> ครับ หลังจากที่ครับมายามหลายมื้อนะครับ ก็บ่ยามดอก มันเหลียวเบิ่งมันเห็นนะครับ มันลั่น ลั่นซื่อๆ มื้อนี้ผมมาติดโซลาร์เซลล์ชุดนอนนาครับ อยู่นา พอดีไฟมันลากมาไกลครับ มันใช้ไฟได้บ่หลาย ได้แต่เปิดแสงสว่างนะครับ มื้อนี้ก็เลยครับ เตรียมค่ำแน่ครับมื้อนี้ครับ ครับ มื้อนี้วันที่ 2 ครับ เลขก็บ่ถืกครับ โอชิ แจ๋ววะ สุดยอดครับ สุดยอด เอาเลยครับเด้อ เอาเฮ็ดจั่งใดเอาบัดนี้ เปิดออกติล่ะ เอ้า เทิงสิกินข้าวเทิงสิ เอา ตายบ่บัดนี้
ปลาข่อใหญ่ ถือไว้
เอา ถือไว้ ถือไว้ เอ้า บ่แม่นทางนั้น เปิดทางนั้นออก ยับออกไปอีกแน่ มันสิโตนลงหนองหั่น ยับจั่นลงมาลุ่ม เออ ยับลงไป ยับลงไป เออ ตานี่ก็เปิดฝาจั่นขึ้น เออ เปิดขึ้น โอปอ เฮ็ดจั่งใดวะ โอปอ เอาเบิ่ง เอาเฮ็ดแนวใด เอา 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 ตาย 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 เอา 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 ตาย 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 เอา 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 มันสิไปลงน้ำเด้ลูก ไปลงน้ำเด้ เอา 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 ชี้ ชี้มา เอา ชี้ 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 เอา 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 ตายบัดนี้ เอา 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 เอา
จับ จับ พ่อ
เอา จับเบิ่ง เอา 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 คุบอยู่บ่ อยู่บ่ครับ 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 อยู่ อยู่ครับ สุดยอดบ่ครับ
สุดยอด
ยกมือนะครับ ยกโป้นะครับ อู้ คักคักคัก หลายเฮ็ดจั่งใดนี่ แม่ปอ
ต้ม
ต้มป่นบ่
ต้มป่น
<laughs> ครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หมานบ่ครับมื้อนี้ครับ
หมาน
หมานเนาะครับเนาะ ครับ หลังจากที่แห้วมาหลายมื้อครับ มื้อนี้ครับ หมานอยู่ครับพี่น้องครับ สุดยอดหลาย ตัวบักใหญ่นึงเลยครับ ตัวแบบใหญ่เลย รุ่นบิ๊กเลยนะครับ เอา ถือ ถือ ครับ เจิมป้ายใหม่ครับ เจิมป้ายฟาร์มฮักโอชิโอปอครับ เขียนเองครับพี่น้อง พอดีได้ไม้ดู่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอามาเฮ็ดป้ายที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพิ่นก็เลยว่ามันเหลือจักสิเฮ็ดหยัง เพิ่นก็เลยว่า เอ้า ให้ผู้ซอยผู้ละอันสองอัน แล้วแต่สิเฮ็ด ลาวเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ก็เลยเอามาครับ เฮ็ดเป็นป้ายนะครับ ใส่ท่งนาครับ ฟาร์มฮักโอชิโอปอนะครับ เจิมป้ายใหม่ครับพี่น้องครับ เลขบ่ถืกซ่างมันครับ หมานปลาข่อใหญ่อยู่ครับ ปลาข่อใหญ่เข้าจั่นครับพี่น้อง ครับ สุดยอดบ่ลูก สุดยอดบ่ สุดยอดหลายบ่
หลาย
สุดยอดแฮง ปลาหยังลูกนี่ ปลาข่อน้อย ปลาข่อใหญ่ มันตัวน้อยหรือตัวใหญ่นี่ บ่ เอ้า บอกนะ กดติดตามให้เด้อครับ ว่าซั่น
กดติดตามเด้อ
ให้เด้อครับ <laughs> บ๊ายบายครับ ยิ้ม